สวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามเช้านะครับ ต่ออีกคลิปหนึ่งเนาะ วันที่24มกรานะครับตอนนี้เวลา8โมงแล้วนะครับพี่น้อง ออกจากบ้านซัวสิได้ออกเนาะค่านั่นค่านี่อยู่ <coughs> เก็บของเมียนของนะครับ เอกสารก็เตรียมไว้ตั้งเมื่อคืนล่ะขนาดเตรียมไว้ตั้งเมื่อคืนได้พี่น้อง สิจอซื้อวุ้นบักพร้าวพี่น้อง ไปฝากไทบ้านบกเนาะไปฝากอีติ๋ง ลูกอีพ่อกับแม่ล่ะ ก็ซื้อ บักพร้าวไปฝากพ่อกับแม่นำเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เอาวุ้นบักพร้าวครับ
ครับไม่40
เอา200
200เนาะ
บักพร้าวหน่วยเท่าใดบักพร้าวเผา
40 บาทด้วยกันครับผม
เบิดทุกไส้เลยบ่
ครับผม
อันน้อยก็40บ่
อ๋ออันน้อย3 หน่วยร้อยได้อยู่ครับ
อันน้อย3หน่วยร้อย บ่แก่เนาะพ่อค้า ร้านนี้บ่แก่อยู่แล้วล่ะผมซื้อดูอยู่ ไปเจอร้านอยู่ทางไปบ้านแขมน่ะ
เดี๋ยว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 
ไอ้นี่ไปเจอร้านอยู่ทางบ้านแขมน่ะมันแก่
เขาวางเลยก่อน
เนื้อบักพร้าวนี่นะมันแก่ มันบ่เป็นตากินเลยก็เลยบ่ซื้ออีก
อย่าซื้อแม่นมาซื้อห้างผมมันมาตรฐาน
นี่
เปิดผมไป
เอ้าอันนี้คือได้สองหน่วย
อ่า เดือนละ40ครับ
อ๋อ
200ขายของ
บ่ได้สามหน่วยร้อยคือเก่าบ่
บ่ได้เลยครับเพราะว่าปักข้าวมันขึ้นราคาแฮง
อ๋อ โอเคโอเค
อีกจักพักครับค่อยสิได้3 หน่วยร้อย
อืม
<laughs> รออีกจักอาทิตย์หนึ่ง
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนอีกเทื่อนึงนะครับ ตอนนี้อยู่ร้านขายของฝากครับพี่น้อง แวะมาซื้อ ส้ม หมู ส้มกระดูกหมูให้ เอื้อยติ๋งเนาะ แล้วก็ซื้อหมูยอ จักหน่อยนะครับ ตอนนี้สิ9 โมงแล้วพี่น้องสวยแล้วแห้งแล้วโอ้ ซื้ออยู่ร้านขายของฝากครับ อันนี้เป็นแหนมหมูใบมะยม อันนี้แบบน้อย อันนี้แบบใหญ่ 120 กับ 130 ไสล่ะแหนมซี่โครง หาแหนมซี่โครงบ่มี อ๋อ เขาเฮ็ดเป็นแบบนี้ ห่อละ 100 อีกสองห่อให้เอื้อยติ๋ง พ่อเลาฝากเงินมาซื้อให้ลูกเลาเนาะ แล้วไปซื้อปลาหมึก 45 35 อันนี้คิดรวมกันนะครับ อันนี้คิดแยก ตัดภาพมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ว่าหั้นซื้อหมูยอแล้วก็ซื้อแหนมดูกข้างเนาะ เดี๋ยวเราสิมาซื้อปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกแห้งเนาะ สิซื้อแบบเป็นแพ็คนะครับ คือซื้อให้ป้ากับลุงนั่นแหละ ไปแคนาดามันจั่งบ่ยากเนาะ ซื้อเป็นแบบนี้ ถ้าซื้อเป็นแบบโลน่ะ มันต้องสั่งนะพี่น้อง ผมสิให้น้องผมสั่งมาแต่ไอ้ชลบุรีเนาะ ให้น้องฝากมาให้ สิสั่งน้องไปซื้อให้ มันจั่งสิได้ดี ตามไซส์ที่เราต้องการ แต่ว่าอยู่นี่ก็แบบดีคือกันครับพี่น้อง <coughs> อยู่แมคโครเนาะ เพราะว่าเอื้อยติ๋งลาวสิกลับก่อนพ่อกับแม่เนาะ เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันสิบ่ได้แบบเป็นตัวใหญ่ๆ เนาะ เป็นแพ อัน เขาเอิ้นเป็นแพเนาะแบบนั้น แต่ว่าแบบนี้ก็ถุงละ 49 บาทเนาะ หมึกตากแห้ง 55 หมึกแกะตากแห้ง 55บ่ 55อยู่เลย ถุงละ 55 ซื้อ 10 ถุง ถุงละจักกรัม 70 กรัม 700 เอาโลหนึ่ง แป๊บนึงครับ เอาให้เอื้อยติ๋ง 15 ถุงเนาะ แบบนี้เฮาก็บ่ต้องยากแพ็ค เพราะว่ามันสิมีกลิ่นเนาะพี่น้อง บรรยากาศที่คุ้นเคย ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดช่องเม็กแล้วครับ ฮอดเกือบ 11 โมงเนาะ เหลืออีก 5 นาที สิไปเฮ็ดเรื่องเข้านะครับ เฮ็ดเรื่องออกจากไทยนะครับ สู้ไปซั่นเถาะเนาะพี่น้อง มันจะมีเวียกเฮ็ด บ่ว่าไผก็ได้ พี่น้อง ฮอดฝั่งลาวแล้วเนาะ ทะเบียนไทยออยต่อยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคัน เจ็ดคันกับผม คนไทยมื้อนี้วันหยุดเนาะครับ วันเสาร์ ไปเที่ยวหลายนะครับ ไป พี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดเอกสารเข้ากันครับ เข้ามาฝั่งลาวแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ในเขตโพนทองอยู่นะครับ ออกมาจากวังเต่าบ่ทันได้พอ 10 นาทีดอก ก็สิแวะบ้านบกอยู่นะครับพี่น้อง เอาของไปให้ไอ้ติ๋งนะครับ ปลาหมึกแห้งว่าหั่นนะครับพี่น้อง แล้วก็แหนมดุกข้างหมูนะครับ บ่แม่นเลยบ้านหนองดู่หรอก เอ้ย แล้วบ่แม่นเลยบ้านบกหรอก สิว่าถ่ายคลิปเพื่อนน่ะ ลือออกเลยฮอดบ้านบก เลยบ้านบกอะ อ๋อ ทันได้ฮอด นี่มันก็ฮอดโนนสวรรค์เนาะ เอ้ย อิหยังเกาะ อีบ้านนี่เคยเข้าไปอยู่ครับ อันนี้บ้านหยังวะ จื่อบ่ได้ แต่ว่าเคยมาคือกันนะ เคยเข้าไปในบ้านเขาคือกัน แล้วก็สิเข้าไปบ้านหนองตะแบงนำเนาะครับ เอากระเป๋าไปคืนน้องแม่บางเนาะ หม่องเฮาไปปิดคลิปเมื่อวานนะครับ หม่องป่าข้าวโพด หม่องเฮ็ดเฮือนใหม่ล่ะครับพี่น้อง ไป ออกเดินทางกันครับ ฮอดทางเข้าบ้านบกแล้วครับพี่น้อง บ้านบกนี่เข้าไปจากหนทางใหญ่อีกประมาณบ่ถึงกิโลหรอกครับ แต่ว่าหนทางนี่บอกเลยว่า เอาเรื่อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับ นี่ทางลงหม่องบันดูนี่ครับ สิถ่ายทางลงหม่องคักๆ นี่ให้เบิ่ง นี่ ข่าวบุญสมโภชพระพุทธรูป นี่ที่อีพ่อลาวมาเฮ็ดงานน่ะเนาะ เรียบร้อยแล้ว โอเค เดินทางกันต่อเฮา เขาเจ้าหดอยู่ มื้อนี้เขาเจ้าหดทางก็สิบ่ง่ายปานใด อันนี้บันดูนะครับ ทางเข้าไปบ้านบกเนาะ บอกเลยว่าทางปราบเซียนอยู่ครับ หลุมแน่งครับพี่น้อง บ่แม่นบวก ข้อยสิไปทางใดวะ โอ้ โอ้ ประมาณ 500 เมตรนะครับ หลุม ยามฝนมันสิออกไปได้ตรงนี้ ออกไปบ่ได้ ต้องใช้ทางอีกทางหนึ่งครับ ถ้าแล่นหานั่นบอก โอ้ย ฝุ่นนั่นบ่ บ่มีหม่องเอาครับ แต่เดี๋ยวฮอดขึ้นขัวจั่งสิถ่ายอีกเทื่อหนึ่งครับ หม่องปราบเซียนอีกหม่องหนึ่งครับ ก่อนขึ้นขัว อึ๊บ อึ๊บ นี่แหละครับ ความยากกันอยู่หม่องนี้ละ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อึ๊บ เขาเจ้าหดน้ำ มันบ่ง่ายปานใดครับ มื้อผมมาตำอิดอะ โอ้ สุดยอดเลยครับ ไอ้ที่อยู่ข้างทางนี่พี่น้อง เล้าข้าวเขาเจ้าเด้อนี่ เล้าข้าวแบบโบราณนะครับ แบบโบราณนะครับ เอาไม้ไผ่สานเป็นกระแตแล้วก็เอาขี้ตมโอบ โอบฮูฟิวมันนะครับ ฮูให้มันทึบเนาะ ให้มันบ่มีฮอยรั่ว ทางขึ้นสะพานครับ สิมีอยู่สองขัว ขัวข้างล่างเป็นขัวจมนะครับ ขัวคอนกรีต แต่ว่ายามน้ำมาไปบ่ได้นะครับ แต่ว่าทางมันยากผมเลยบ่ลงนะครับ ผมสิขึ้นขัว ผมสิขึ้นสะพานเอานะครับ สะพานเหล็กนะครับ ได้สนับสนุนจากญี่ปุ่นนะครับ กับรัฐบาลลาว นี่ครับพี่น้อง บ่แม่นง่ายเด้ครับ ขับรถอยู่นี่ ตะปูคือสีกระโดกกระเดแท้ ข้อยเหยียบตะปูก็ม่อนย้อนอยู่นี่แหละ <laughs> ว่าแล้วครับ บ้านบกพัฒนา โอ้ย บ้านพัฒนา บ้านบกนะครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวขับรถกัน มาพี่น้อง เฮากะสิได้อัดคลิปต่อนะครับ มาฮอดโรงแรมแล้วกะพาพ่อบาง เอ้ย แม่บางกับพ่อปีซ่าเพิ่นไปนวดเนาะ ผมก็เอารถไปล้างระหว่างถ่าเพิ่นนวด นวดแผนโบราณเนาะ วุ้นบักพร้าวครับพี่น้อง วุ้นบักพร้าวซื้อมาแต่ไทยพู้นล่ะ แถวบ้านผมเนาะ บ้านทาวารี อำเภอเขือง วุ้นบักพร้าว น้ำหอมครับ บักพร้าวอ่อน มาฮอดโรงแรมประมาณเที่ยงเกือบบ่ายโมงครับพี่น้อง พอดีมันแวะบ้านบกแล้ว ผมก็ไปแวะบ้านดอนตาแบงนะครับ เอากระเป๋าไปไว้คืนน้องแม่บางเนาะ นี่ครับพี่น้อง วุ้นมะพร้าว กินเย็นๆ แซ่บเลยครับ เนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ หลายคนก็คอมเมนต์ เห็นคอมเมนต์ แต่ว่าทันได้ตอบดอก กับผมเฮ็ดนี่ก็คือแบบว่า เฮ็ดอยู่คู่มื้อนี่ก็เวียกเนาะพี่น้อง เวียกก็คืองานนั่นล่ะ มันเป็นงานผมเนาะ หลายคน คนอยู่บ้านก็ว่าผมเนาะว่า นึกว่าอยู่ลาวแล้วนะครับ นึกว่าเป็นคนลาว หลานอยู่ข้างบ้านว่า หนูนึกว่าลุงต่อไปอยู่ลาวถาวรแล้วมันวะ <laughs> ความว่ามาโดนหลายเนาะ เที่ยวนี้ก็โดนเติบแน่พี่น้อง เพราะว่ามันก็พู้นแหล้ว วันที่เท่าใดพู้น สิออกทางหนองคายบาดนี้พี่น้อง เข้าทางช่องเม็ก สิออกทางหนองคาย แล้วก็พาพ่อกับแม่ลาวเที่ยวลงมาเลยนะครับ พาเที่ยวลงมาแต่หนองคายนั่นล่ะ พาเที่ยววงเที่ยววัดหม่องสำคัญสำคัญน่ะพี่น้อง ก็มาเฮ็ดเวียกเนาะครับพี่น้อง สิเฮ็ดจั่งใดได้ ก็เป็นเวียกเป็นงานเจ้าของนำ ได้ถ่ายคลิปนำ คนเบิ่งน้อยก็ มันก็เป็นเงินน่ะพี่น้องเนาะ จักสิว่าจั่งใด นั่นล่ะ มาเว้าสู่พี่น้องฟัง หลายคนก็สิว่า เออ อยู่ลาวนานจัง ไปทำอะไรก็สิว่าเนาะ หลาย ผมเคยเห็นคอมเมนต์ก่อนตอนผมมาอยู่เฮือนบ่าวดอนน่ะ ไม่คิดจะกลับไปหาพ่อหาแม่บ้างเหรอ เพิ่นว่านะ <laughs> มาเฮ็ดเวียก มาเล่น มาเที่ยว มันก็เป็นเวียกของเฮาเนาะ แบบว่าเฮาก็ถ่ายคลิปไปนำล่ะพี่น้อง ทางมันก็อาจสิยากแหน่ แต่ว่าก็พอไปได้มาได้พี่น้อง เฮาก็ระวังเอานั่นล่ะ ทั้งที่ฮู้กันเนาะ ว่าทางอยู่นี่มันเป็นแนวใด อย่างที่ผมถ่ายทอดให้เบิ่งหลายๆ คลิปเนาะ มานั่งสู่เว้าสู่ฟังซื่อๆ พี่น้อง สิมาอัปเดตนำเด้อพี่น้อง เรื่องการเข้าด่านช่องเม็ก หรือว่าทุกๆ ด่านแหละ เอารถเข้ามาเนาะ ผมก็บอกตั้งแต่ปลายปีที่แล้วล่ะ ว่าเขาปรับพาสปอร์ตรถระยะเวลาที่อยู่ในลาวเนาะ จาก 30 มื้อ เหลืออยู่ 15 มื้อนะครับ บ่ได้ส่ำพาสปอร์ตคนเนาะ แต่กี้ 30 มื้ออยู่ครับพี่น้อง เพิ่นมาปรับลงเป็น 15 มื้อ จากนี้ก็คือสาเหตุที่ผมได้ออกไปเอาของไปไว้เฮือนเนาะ แล้วก็ไปต่อบัตรพาสปอร์ตรถนะครับ เข้ามาพาพ่อกับแม่เพิ่นขึ้นไปเวียงจันทน์ไปยามพี่น้อง อาจสิได้ขึ้นไปหลวงพระบางนะพี่น้อง ตอนแรกผมก็ว่าบ่ค่อยอยากไปแหละ คันสิปาให้เพิ่นไปสองเฒ่าก็ย้านเพิ่นล้มเนาะ ก็เลยสิไปเบิ่งเพิ่นนำครับ หลายคนก็ทักมาถามเรื่องเอารถเข้าเนาะ ทักมาถามได้พี่น้อง ผมให้คำปรึกษาได้เนาะ เอารถเข้ามาเที่ยวลาว ให้คำปรึกษาได้ครับ บ่เสียเงิน <laughs> ให้คำปรึกษาฟรีครับ แล้วก็มีตัวอย่างให้เบิ่งนำเนาะ เอกสาร มานั่งเว้าเล่นเว้าหัวซื่อเด้ ให้เวลามันครบพี่น้อง พี่น้องอุตส่าห์เบิ่งผมเอาแหน่เด้อ มานั่งกินบักวุ้นบักพร้าวอ่างหน้า บักวุ้นบักพร้าวอ่อนๆ บักพร้าวน้ำหอมพี่น้อง ร้านนี้การันตีได้เลยครับ บักพร้าวอ่อน เข้ามาเฮ็ดครับ บ่แม่นบักพร้าวแก่ หวาน ครับ คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ผู้ใดอยากสนับสนุนก็กดซุปเปอร์ตงเปอร์แตงมาก็ได้พี่น้อง บ่กดก็เบิ่งโฆษณาให้ก็ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ มื้ออื่นก็สิเดินทางไปเวียงนะครับพี่น้อง ก็คิดว่าน่าสิพาเพิ่นเที่ยวขึ้นไปนำเนาะ พาแม่เที่ยวขึ้นไปไหว้พระไหว้เจ้าขึ้นไปนำ น่าสิไปนอนอยู่สวรรค์นะครับพี่น้อง สิแวะพระธาตุโพนกับพระธาตุอินฮัง ลืมบอก ขากลับลงมาน่ะ น่าจะประมาณวันที่ 5 ที่ 4 ที่ 5 ว่าสิเพิ่นพาพ่อกับแม่แวะนครพนมเนาะ ไหว้ พอดีงานธาตุพนมนำ พอดีเลยพี่น้อง นั่นล่ะ เกือบลืม น้องเตือนผมนำเด้อ ผู้ใดอยู่นครพนม ทักมาหานำครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย